พระเจ้าอยู่หัวสถาปนาตนเองให้สูงขึ้นเทียบเท่าสมเด็จพระนางเจ้าพรีมราชกระทำของเจ้าคุณพระราชินีนาถดังกล่าวถือได้ว่าไม่ถวายพระเกียรติขาดความกตัญญูไม่สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและสร้างความแตกแยกในหมู่ข้าราชการก่อให้เกิดความเข้าใจผิดในหมู่ประชาชนถือเป็นการบ่อนทำลายประเทศชาติและสถาบันจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าคุณพระสินีนานาพระทบรีพ้นจากตำแหน่งข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารถอดฐานันดรศักดิ์และยศทหารตลอดจนเรียกคืนเครื่องคร่วงราชอิสริยาภรณ์ทุกชั้นตราอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 9และมาตรา 15 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 ประกอบมาตรา 4 และมาตรา 9 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการในพระองค์พุทธศักราช 2560 และมาตรา 10 มาตรา 13 และมาตรา 15 แห่งพระราชกฤษฎีกาจัดระเบียบราชการและการบริหารงานบุคคลของราชการในพระองค์พุทธศักราช 12 ของพระราชบัญญัติยศทหารพุทธศักราช 2479 เท่านั้นไม่พอชุดไทยที่เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีสวมใส่ก็งดงามไม่แพ้กันอาจารย์วีรธรรมตระกูลเงินไทยผู้ก่อตั้งกลุ่มทอผ้ายกทองจันโสมาหมู่บ้านท่าสว่างจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นผู้จัดทำเครื่องแต่งกายและเครื่องประดับโขนพระราชทานในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระมินทปริมหารภูมิดาเดดูดูลบรมนาถบพิตรกล่าวว่าเป็นผ้ายกทองของกลุ่มจันโสมาจัดเป็นผ้าประเภทผ้าสังเวียนท้องผ้าลายโคมดอกในครุฑยุดนาคหรือที่เรียกกันติดปากว่าผ้ากลายครุฑยุดนาคผ้าผืนนี้เมื่อทอเสร็จมีนอก หากว้าง 100 เซนติเมตร ยาวมาตรฐาน 320350 เซนติเมตรผ้าลายนี้ออกแบบเก็บตะกอลายและทอขึ้นครั้งแรกเมื่อประมาณ 15-16 ปีที่ผ่านมา ส่วนที่ต้องเก็บลายคือ ชุดกรวยเชิงที่ประกอบด้วยแม่ลายลูกขนาบชายกรวยรวม 4 ชั้นช่อแทงท้องและส่วนท้องผ้าส่วนสังเวียนแยกตะกออีกชุดหนึ่งต่างหากลายทั้งหมดใช้ไม้ตะกอมากถึง 1,416 ไม้ซึ่งมีจำนวนมากที่สุดเท่าที่เคยมีมาและเป็นแบบทอรวดเดียวไม่มีซ้ำไม้พุ่งไหมทองไม้ละ2ครั้งสลับไหมเส้นพุ่งปกติขนาดเล็กสุดได้ความยาวผ้าประมาณ 70 เซนติเมตร ต่อไปคือวนไม้ตะกอของลายท้องผ้ามาทอซ้ำสุดท้องผ้าถึงเรียกไม้ตะกอชุดกรวยเชิงมาทอกลับอีกครั้งจนได้ความยาวผ้าเต็มผืนประมาณ 320350 เซนติเมตรพอนุ่งทั้งนุ่งจีบและนุ่งโจงฉะนั้นทั้งผืนใช้ไม้ตะกอลายทั้งหมด 1,416 ไม้จึงมีคนตั้งฉายาให้ว่าผ้าไหมยกทองจันโสมา 1,416 ตะกอ จัดว่าเป็นผ้าไทยโบราณงานฝีมืออันแสนงดงามวิจิตรมาก